หุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็กดดันต่อเนื่องนะคะถ้าไปดูตัวเลขปิดตลาดนะคะเมื่อวานนี้เองก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด จุดนะคะลงมา เจ็ด จุดนะคะ volume ก็บางตาลงไปเล็กน้อยนะคะ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรียกว่าบางตาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปจริงเฟิร์นจัดรายการหุ้นเนี่ยมาประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยนะคะตัวเลขนี้เนี่ยถือว่ามากที่สุดแหละคือแต่ก่อนเนี่ยสอง
อืม อ๋อฮะ
สามหมื่น สี่หมื่นห้าหมื่นก็เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต่ำ
อืมอืม
ห้าหกหมื่นเลยนะคะก็ถือว่า volume ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะคะแล้วก็บางวันก็ไปแตะแสนล้านด้วยแต่ที่น่าสนใจค่ะก็คือ upside จะไปต่อได้หรือเปล่าหลังยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะมีมุมมองมาฝากกันนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะบอกว่าจริงๆแล้วหุ้นไทยหลังจากนี้การปรับขึ้นหรือว่า upside เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วนะคะหลังจากธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณชัดเจนว่ามีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึงสองครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้และอาจจะได้เห็นธนาคารกลางสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณเกี่ยวกับการลดวงเงิน คิว อี ในเดือนหน้าเป็นต้นไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูแล้วนะคะกรอบที่ทาง เอ ซี Plus ให้ไว้เนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้เนี่ยกรอบบนไม่น่าจะขึ้นไปเกิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดได้นะคะส่วนกรอบล่างนะคะ หนึ่งพันหกร้อย จุดน่าจะยืนอยู่นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เพราะว่ามีแรงหนุนเรื่องของวัคซีนที่กระจายเพิ่มสูงขึ้นอย่างวันนี้นะคะเห็นหลายโรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มกลับมาฉีดวัคซีนแล้วหลังจากเลื่อนไปนะคะซึ่งก็น่าจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะหรือว่าแจ้งให้กับผู้ที่ถูกเลื่อนไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคกับผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นการลงทุนนับจากนี้ไปนะคะ เอ ซี Plus บอกว่านักลงทุนต้องเลือกมากขึ้นหน่อยไปเน้นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองนะคะแล้วก็สะสมหุ้นที่ได้ประโยชน์จากทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างเช่นกลุ่มประกันเป็นต้นนะคะแล้วก็ต้องดูความเสี่ยงจากการส่งสัญญาณในการลดวงเงิน คิว อี ด้วยเพราะว่าอาจจะส่งผลให้ตลาดปรับขึ้นได้แต่ไม่แรงก็คืออัพไซด์จำกัดอย่างที่บอกไว้ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Trinity คุณณัฐชาติเมฆมาสินนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบ่งภาพตลาดน่าจะเห็นภาพตลาดเป็นสามช่วงใหญ่ด้วยกันช่วงแรกเลยนะคะก็คือในช่วงตอนนี้แหละปัจจุบันนี้ไปจนถึงการส่งสัญญาณลดวงเงิน คิว อี ของ Fed นะคะซึ่งก็อาจจะเห็นการส่งสัญญาณในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนอยู่ในกรอบนี้แน่นอนช่วงแรกนี้คาดกันว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบเป็นไซด์เวย์นะคะคือขึ้นลงนิดๆหน่อยๆช่วงที่สองคือหลังจากนั้นค่ะหลังจาก Fed ส่งสัญญาณจริงไปจนถึงการ action จริงนะคะพอส่งสัญญาณปุ๊บแล้วก็ action ปุ๊บเนี่ยทางด้านของ Trinity บอกว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยายนแล้วก็ประกาศว่าจะลด คิว อี จริงเดือนธันวาคมแล้วค่อยไป action ในต้นเดือนมกราคมปี สองพ พันยี่สิบสอง นะคะหรือว่าต้นปีหน้า ซึ่งช่วงนี้เองคาดการณ์นะคะว่าตลาดหุ้นจะซึมลงนะคะจากภาพของประวัติที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะและนั่นก็จะทำให้ตลาดที่มีโอกาสโดดเด่นมากกว่าก็คือตลาด develop market หรือว่าตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้ว ซึ่งน่าจะโดดเด่นมากกว่าตลาดเกิดใหม่นี่คือช่วงที่สอง ส่วนช่วงที่สามนะคะก็คือหลังจากลดวงเงิน คิว อี แล้วนะคะก็คือหลังจากที่เริ่มมีการ tapering นะคะหรือว่าดึงเงินออกจากระบบไปเนี่ย ต้นปีหน้าหลังจากนั้น Trinity บอกว่าเราจะน่าเห็นนะคะตลาดหุ้นผ่านจุดต่ำสุดมันแล้วในช่วงลดวงเงินแล้วก็จะทำให้ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นตัวนะคะก่อนที่จะสิ้นสุดการขึ้นในช่วงใกล้กับการยุติมาตรการ คิว อี นะคะซึ่งนั่นก็จะเป็นภาพสามช่วงใหญ่ๆที่เราน่าจะได้เห็นตลาดหุ้นไทยดังนั้นกรอบดัชนีนะคะก็คิดว่าสามเดือนข้างหน้านี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ นะคะอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยจุดที่เคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ควรจะลงทุนเป็นหุ้นรายตัวก็คือเป็น Stock Selection เลือกหน่อยหุ้นที่ราคายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะเพราะว่าธีมเปิดประเทศอาจจะขึ้นมามากเกินไปแล้วอีกหนึ่งค่ายค่ะคือบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะคุณธีรดาชาญยิ่งยงค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าดูประโยชน์ที่น่าจะได้จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและสหรัฐนะคะก็คือกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะทั้งพลังงานแล้วก็โรงกลั่นรวมถึงถ่านหินด้วยส่วนค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงบวกกับในแง่ของอานิสงส์จากดอลลาร์ที่แข็งค่านั้นนะคะเงินบาทอ่อนค่าก็จะดีกับหุ้นในกลุ่มส่งออกแต่การปรับขึ้นดอกเบี้ยเองนะคะก็อาจจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารรวมถึงประกันเช่นกันนะคะซึ่งเราก็ต้องติดตามนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือการกระจายวัคซีนค่ะว่าจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่าเดือนนี้หกล้านโดสแล้วก็สิบล้านโดสต่อเดือนไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนะคะซึ่งถ้าเป็นไปตามเป้านะคะเราก็อาจจะได้เห็นนะคะดัชนีด้านบนที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดนะคะก็ต้องยอมรับว่าพอขึ้นมาระดับนี้ก็เริ่มมีอัพไซด์จำกัดก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังแล้วก็เลือกหุ้นนะคะที่น่าจะได้อานิสงส์หรือว่า laggard ก็คือยังตามหลังหุ้นตัวอื่นที่ขึ้นไปแล้วอยู่นั่นเองค่ะ